นี่พวกเราอยากให้เงินเก็บของเราเติบโตเร็วเนี่ยเราต้องมี 4 สิ่งนี้นะ 1 คือเงินต้นที่เรามีอันนี้ก็สำคัญมากเนาะยิ่งเงินต้นเราเยอะหรือเงินที่เราเก็บเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยเยอะเท่าไหร่เงินเราก็จะเติบโตเร็วเท่านั้นอันนี้เป็นเงาตามตัวเนาะ2คือระยะเวลาที่เราใช้ลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าเราเริ่มเก็บตั้งแต่จบเลยเนี่ยอายุประมาณ 20-21 เนี่ยเทียบกับคนที่เริ่มเก็บตอนอายุ 40 เนี่ยคนที่เริ่มเร็วหรือว่ามีระยะเวลาที่มากกว่าเนี่ยก็ย่อมได้เปรียบเนาะเขาจะใช้เงินในการเก็บที่น้อยกว่าในการที่จะให้ได้ไปถึงเป้าหมายที่เท่ากัน และ 3 เลยคือผลตอบแทนที่เราได้ลองคิดดูนะถ้าเราเอาไปเก็บไว้ในเงินฝากออมทรัพย์เนี่ยได้แค่ 0.25% ต่อปีกลับไปลงในกองทุนรวมที่ได้สัก 4-5% ต่อปีเนี่ยอัตราการเติบโตของดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยอันที่เราลงในกองทุนรวมก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วถูกไหม ข้อที่ 4 คือเราเริ่มลงมือทำหรือเปล่าให้มีความคิดดีแค่ไหนหรือเรารู้หลักการมากแค่ไหนแต่ถ้าเราไม่เริ่มลงมือทำไม่ลงมือออมไม่ลงมือลงทุนเงินที่เรามียังไงก็ไม่เติบโตนั่นเองเพราะฉะนั้นขอให้ใช้ 4 สิ่งนี้ในการทำให้เงินเราเติบโตกันนะใครสงสัยอะไรยังไงหลังไมค์มาถามพี่กิตได้เลยหรือจะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ก็ได้นะอย่าลืมติดตามพี่กิตไว้ด้วย Fin Fin Talk